สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็เป็นฮานอยโค้งสุดท้ายเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 28 มีนาคม 2567 นะครับเมื่อวานนี้นะครับสายรูดไม่มามาแค่สายเจาะ2รอบเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้0กับ1ไปนะครับเฉพาะกิจ6 3 4 กับ 79 นะครับพี่ๆในรอบแรกนี้ไม่มาเนาะนะครับผม ส่วนฮานอยพิเศษ 522 กับ 05 นะครับ ของเรา 05 ไม่มีนะครับเนาะ 02 04 06 07 นะครับ ออก 05 นะครับ ใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 05 นะครับผม ส่วนฮานอยปกตินะครับ 6 4 5 กับ 56 นะครับ ในรอบนี้ก็ ไม่มีเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ เลขตารางเราก็ไม่มาเหมือนกันนะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับ 28094 นะครับ ในรอบนี้ใครเอา0ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 80 นะครับเนาะเน้น 07 ออก 80 นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆสายรูดไม่มามาแค่เลขวิ่งนะครับใน 2 รอบเนาะก็ ขอโทษพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับเนาะ เดินไม่ดีทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากนะครับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ วันนี้นะครับให้ไปที่เลข 1 เลข 2 นะครับ เลข 6 เลข 7 เลข 4 เลข 9 นะครับผม 6 7 1 4 2 9 นะครับท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ สามารถจับวินเลขตารางได้นะครับ วันนี้นะครับสายวิ่งนะครับ สายรูด สายวิ่ง นะครับ ผมให้ไปที่เลข 2 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 7 นะครับผม 21 24 26 29 นะครับ 71 74 76 79 3 ตัวนะครับผม 7 2 9 นะครับ 2 7 4 นะครับ สำหรับแนวทางเนาะเลขเด่นตารางนะครับ 29 นะครับผม 24 74 แล้วก็ 79 นะครับ ตารางนะครับผมเนาะเลข 2 นะครับ เด่น 2 นะครับ แล้วก็เด่น 7 นะครับก็แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเนาะก็อย่างที่บอกไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับเอารอบที่ตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับส่วนท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะลง QR code ไว้ให้นะครับเมื่อวานนี้ผมลืมนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะลงให้นะครับในหน้าช่องชุมชนนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับพี่ๆกับสวัสดีครับ